HERRMETTO พลัส แล้วผมจะกลับมาดกดำอย่างแน่นอน
ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาผมร่วงผมบางศรีษะล้านเมื่อในอดีตนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์มาหลายๆตัวนะครับเสียเงินมาก็เยอะนะครับจนมาเจอผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ครับ HERRMETTO PLUS ครับ สุดพิเศษสุดเข้มข้นนะครับทำให้ผมมีความมั่นใจและผมกลับมาดกดกดำจนทุกวันนี้นะครับใครที่มีปัญหานะครับผมร่วงผมบางศรีษะล้าน ท่านมาลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วท่านจะติดใจครับ